Tech TV Thailand สถานีของคนไอที ตอนนี้เราอยู่ที่ Mobile World Congress นะครับในบริเวณที่เรียกว่า Connected Home นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้หลาย ๆ ท่านนะครับได้ทำความเข้าใจนิดนึงว่าสิ่งที่จะเห็นต่อจากนี้ไปได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่เราควรจะคิดว่าต่อไปถ้าเราต้องการจะซื้อ Set Top Box ต้องการจะใช้เคเบิล Satellite ดาวเทียมXbox และอื่น ๆ เนี่ยวิธีคิดจริง ๆ แล้วที่คุ้มค่าที่สุดนั้น วันนี้ Snapdragon ของเราเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ฟังครับผม เจฟกำลังเล่าให้ฟังบอกว่า คือจากนี้ไปเนี่ยสิ่งแรกที่โทรทัศน์จะต้องมีความฉลาดก็คือว่าเขาจะต้องรู้จักคนที่อยู่ภายในบ้านก่อน ว่าคนที่อยู่ในบ้านต่างคนต่างจะชื่นชอบและชอบอะไร ซึ่งเป็น character พิเศษ อย่างเช่นรายการพิเศษ หรือว่าชอบดูอะไรพิเศษและอื่นๆครับเจฟ คงจะเป็นปัญหาอย่างนี้กับทุกๆบ้านนะครับ ก็คือว่าขณะที่ลูกของเรานะครับ จะค่อนข้างจะมีความประพฤติในการที่จะนำแท็บเล็ตหรือไม่ก็นำโน้ตบุ๊กนะครับมาใช้งานควบคู่ไปกับการชมโทรทัศน์ในขณะเดียวกันสำหรับบริษัท Qualcomm เองก็เลยบอกว่าเราเอาประสบการณ์นั้นที่เด็กยุคสมัยนี้เขาทำกันนั้นนะมาสร้างซอฟต์แวร์ทำให้คนที่กำลังนั่งเล่นแท็บเล็ตนั้นหรือว่าใช้การโน้ตบุ๊กนั้น สามารถจะปฏิสัมพันธ์หรือว่าสื่อสารไปกับคอนเทนต์ที่กำลังขึ้นอยู่ 2 จุด ใช้ Live Ads เข้าไปนะครับ ตัวโฆษณาที่ขึ้นมานั้นเนี่ยสามารถสื่อสารมาอย่างบริเวณของแท็บเล็ต PC ของเราได้ ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ ก็จะมีภาพของ Celebrity ที่ออกมา ในขณะเดียวกันนั้นบนแท็บเล็ตของเรานั้น ก็จะมีเรื่องราวของเสื้อผ้าของ Celebrity แต่ละคนนะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับอัลบั้มชุดใหม่ของคนคนนี้ แล้วสามารถคลิกเข้าไปและทำการช้อปปิ้งได้เลยทันที นั่นก็คือการสื่อสารระหว่างโทรทัศน์กับแท็บเล็ตครับ ระบบ Home Automation ในอดีตที่ผ่านมานะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่เรียกได้ว่าธรรมดาเกินไป ยกตัวอย่างในเคสนี้นะครับ ถ้าเกิดผมต้องการที่จะล็อกหรือเปิดล็อกประตูสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางเข้ามา ผมก็สามารถทำได้เลยทันที หรือถ้าผมอยู่ต่างประเทศหรือประเทศที่หนาวนะครับ ผมอยากจะเปิดปิดเตาผิง ผมก็สามารถทำได้ บ้านเราก็คงจะเป็นแอร์นะครับ ไม่ใช่เตาผิง หรือผมกำลังจะขึ้นไปนอนข้างบน ผมอาจจะปิดม่านกันแดด เสร็จแล้วตามด้วยเปิดวิทยุสักหน่อย เปิดไฟหลังจากขึ้นไปนอนข้างบนแล้วนะฮะเราก็ตั้งระบบไซเรนของเราได้ทันที Oops my mistake I stopped everyone การให้บริการดังกล่าวนี้นะครับผมเน้นกันอีกครั้งนะครับ นี่คือการให้บริการโดย AT&T นั้นซึ่งสามารถร่วมมือกับบริษัทโทรคมนาคมหรือ Operator เจ้าใดก็ตามแต่ที่ต้องการให้บริการนี้ในประเทศนั้นๆครับ หรือแม้กระทั่งการดูกล้องวงจรปิดนะครับ จากแท็บเล็ต PC ของเราก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในบ้าน จะอยู่นอกบ้านก็ได้ครับ Tech TV Thailand สถานีของคนไอที